สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดๆ จาก iPhone เป็น Windows กันครับ มีเพื่อนๆสอบถามนอกเรื่องมาว่า เราสามารถตั้งค่าการทำงานของแอป VLC บน Windows ให้เปลี่ยนการเลื่อนหน้าและถอยหลัง ในเวลาที่เรากดปุ่มลูกศรซ้ายหรือขวาบนคีย์บอร์ด ให้ถอยหลังเลื่อนหน้าตามจำนวนวินาทีที่เราต้องการได้หรือไม่ จากค่าเริ่มต้นเลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังครั้งละ สิบ วินาที ให้กำหนดค่าตามที่เราต้องการได้ไหม เช่น สาม วินาที ห้า วินาที เพราะเข้าไปที่การตั้งค่าแต่ก็ไม่เห็นมีการตั้งค่าอะไรให้สามารถทำได้ ถ้าต้องการตั้งค่าตรงนี้ทำได้ไหม ทำได้ครับ สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ เพียงแต่ VLC ซ่อนการตั้งค่าเอาไว้เท่านั้นเองครับ วิธีเปิดเข้าไปที่การตั้งค่าทำได้ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป VLC ขึ้นมา แล้วคลิกเมนู Tools แล้วเลือกคำสั่ง Preference หรือจะกดปุ่ม Control P ก็ได้ครับ ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา คลิกหัวข้อ Videos เราจะไม่เห็นการตั้งค่าที่ต้องการนะครับ เพราะ VLC ซ่อนอยู่ โดยที่มุมล่างซ้ายของหน้าจอการตั้งค่านี้ ให้คลิก All รายการตั้งค่าที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดจะแสดงขึ้นมาเลยครับ ในกรอบหัวข้อทางซ้ายให้คลิก Hotkey Settings จากนั้นในรายการตั้งค่าด้านขวา เราสามารถตั้งค่า Short Jump Length จากค่าเริ่มต้น สิบ วินาที เป็นจำนวนวินาทีที่ต้องการได้เลยครับ เช่น สาม วินาที หรือ ห้า วินาที และยังตั้งค่าการเลื่อนสำหรับแบบสั้นมาก แบบกลาง หรือแบบยาวตามจำนวนวินาทีที่เราต้องการใช้งานได้เลยครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้คลิก Save เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนี้ไปทุกครั้งที่เรากดปุ่มลูกศรขวาหรือซ้าย วิดีโอจะเลื่อนตามจำนวนวินาทีที่เราตั้งค่าแล้วครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน VLC ไปตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ